การมาเฝ้าของจาตุมมหาราช ภิกษุทั้งหลาย เมื่อคืนนี้มหาราชทั้งสี่พร้อมทั้งเสนายักษ์ เสนาคนทัน เสนากุมภัณฑ์และเสนานาคหมู่ใหญ่ๆ ตั้งการรักษาการคุ้มครอง แวดล้อมไว้ทั้งสี่ทิศแล้ว มีวรรณะรุ่งเรืองยิ่ง ส่องเชตวันทั้งสิ้นให้สว่าง ได้เข้ามาหาเราถึงที่อยู่ ในเมื่อราตรีล่วงไปเป็นอันมาก ดึก ครั้นเข้ามาหาแล้วไหว้และนั่งอยู่ณที่ควร ภิกษุทั้งหลาย ยักษ์คือเสนาเหล่านั้น บางพวกไหว้เรา บางพวกปราศัยด้วยคำน่าบันเทิงใจจับใจ บางพวกน้อมอัญชลีมาทางเรา บางพวกร้องขานชื่อและโคตรของตน บางพวกเฉยๆแล้วนั่งในที่ควรส่วนข้างหนึ่งด้วยกันทั้งนั้น ภิกษุทั้งหลาย มหาราชชื่อเวสสวรรณผู้นั่งแล้วในที่ควรได้กล่าวคำนี้กับเราว่า ข้าแต่พระองค์ ยักษ์ชั้นสูงที่ไม่เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคก็มี ที่เลื่อมใสก็มี ยักษ์ชั้นกลางที่ไม่เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคก็มี ที่เลื่อมใสก็มี ยักษ์ชั้นต่ำที่ไม่เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคก็มี ที่เลื่อมใสก็มี แต่ว่ายักษ์ส่วนมากไม่เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคดอก พระองค์ผู้เจริญ เพราะเหตุไรเล่า เพราะเหตุว่าพระผู้มีพระภาคย่อมแสดงธรรมเพื่องดเว้นจากปาณาติบาต จากอทินนาทาน จากกาเมสุมิจฉาจาร จากมุสาวาท จากการดื่มสุราเมรัย แต่ยักษ์ส่วนมากไม่งดเว้นจากปาณาติบาตเสียเลย ไม่งดเว้นจากอทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจาร มุสาวาท และการดื่มสุราเมรัย ธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคจึงไม่เป็นที่รักที่พอใจแก่ยักษ์ทั้งหลายเหล่านั้น ข้าแต่พระองค์ เหล่าสาวกของพระผู้มีพระภาค ผู้เสพเสนาสนะป่าอันสงัดในราวป่า อันน้อยเสียงไม่กึกก้อง ปราศจากเสียงคน เป็นที่เหมาะแก่การลับของมนุษย์ สมควรแก่การหลีกเร้น ในที่นั้นมียักษ์ชั้นสูงอาศัยอยู่ พวกใดไม่เลื่อมใสในธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาค เพื่อให้พวกนั้นเลื่อมใส ขอพระผู้มีพระภาคจงทรงรับ อาตานาติยรักขมล เพื่อการคุ้มครองรักษา การไม่ถูกเบียดเบียน การอยู่เป็นผาสุกแก่ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก และอุบาสิกาทั้งหลายเถิด ภิกษุทั้งหลาย เรารับการขอร้องของท้าวมหาราชด้วยการนิ่ง ลำดับนั้น ท้าวมหาราชชื่อเวสสวรรณ รู้ความยอมรับของเราจึงกล่าว อาตานาติยรักขมล ขึ้นในขณะนั้น เป็นคำกาบว่า ขอนอบน้อมแด่พระวิปัสสีพุทธะผู้มีจักขุมีสิริ ขอนอบน้อมแด่พระสิกขีพุทธะผู้มีความเอ็นดูในสัตว์ทั้งปวง ขอนอบน้อมแด่พระเวสสภูพุทธะผู้มีตบะผู้สิ้นบาปแล้ว ขอนอบน้อมแด่พระกกุสันทพุทธะผู้ย่ำยีมารและเสนาได้ ขอนอบน้อมแด่พระโกนาคมนะพุทธะผู้ประเสริฐจบพรหมจรรย์ ขอนอบน้อมแด่พระกัสสปะพุทธะผู้พ้นแล้วจากกิเลสทั้งปวง ขอนอบน้อมแด่พระอังคีรสพุทธะผู้เป็นศากยบุตรมีสิริ ผู้แสดงธรรมอันเป็นเครื่องบรรเทาทุกข์ทั้งปวงนี้ เป็นต้น ในที่สุดท้าวมหาราชกล่าวแก่เราว่า พวกข้าพระองค์ทั้งหลายจะลาไปบัดนี้ พวกข้าพระองค์มีกิจมากมีธุระมากดังนี้ เราตอบว่าพวกท่านทั้งหลายย่อมรู้จักเวลาของกิจใดๆดีแล้วดังนี้ ภิกษุทั้งหลายลำดับนั้นมหาราชทั้งสี่ลุกจากที่นั่งอภิวาทเราทำประทักษิณแล้วหายไปในที่นั้น ยักษ์เหล่านั้นครั้นลุกจากที่นั่งแล้วบางพวกอภิวาททำประทักษิณ บางพวกกล่าวถ้อยคำบันเทิงใจจับใจ บางพวกทำอัญชลีบางพวกร้องขานชื่อและโคตรบางพวกเฉยเฉยแล้วหายไปในที่นั้น